แม่ว่าแล้ว คนอย่างในก้องภพเนี่ยไม่มีวันยอมอะไรง่ายๆหรอก
นั่นน่ะดิ กิ๊บไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงยอมคืนเงินแต่เขาไม่ยอมหย่ากับหนึ่ง
ก็มันจะแกล้งหนึ่งไง มันน่ะไม่อยากเห็นหนึ่งมีความสุขหรอกนะ และที่มันทำแบบนี้ ก็เพราะมันคิดว่ามันจะผูกมัดหนึ่งไว้ได้ไง
ใช่ ไอ้ก้องมันเลวจริงๆเลยผมไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะทำได้ถึงขนาดเนี้ย
ถ้าคิดดูดีๆเนี่ย เราก็ได้มาสองข้อจากสามข้อแล้วนะ ก้องภพเองก็ยอมคืนเงินแล้วก็หนังสือมอบอำนาจให้แล้ว หนูจะให้อาดำเนินการตอนนี้เลยหรือเปล่า
ยังค่ะ หนึ่งไม่ต้องการอะไรจากก้องภพทั้งนั้น ถ้าหนึ่งยังไม่ได้หย่า หนึ่งไม่อยากเป็นขี้ปากชาวบ้านว่าที่เราทำแบบนี้ก็เพราะเงิน หนึ่งจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ก้องภพยอมหย่ากับหนึ่งให้ได้
ก้องไม่ยอมหย่ากับมันนึกหรอว่ามันไม่มีคนอื่น เศรษฐีนีห้าพันล้านนะก้อง คนที่รอคิวอยู่ก็คือไอ้ทินกับไอ้ต่อกิ๊กมันไง จิกไม่ปล่อยแน่ ไกลหูไกลตาแบบนี้เนี่ยนะมันไปทำอะไรก้องก็ไม่มีวันรู้เรื่องหรอก แล้วอย่าหาว่าอาไม่เตือน
ธนงศักดิ์เหรอ ฉันมีเรื่องอยากให้แกทำหน่อย
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยจะขนไปไหนอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
จะขนไปไหนหยุด หยุดดิ อย่านะ
เจ๊เจ้าของฉันไปไหน
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด
หยุดนะหยุดจะบ้าแล้วเนี่ยอะไรไปไหน เดี๋ยวนี้นะออกไปแล้วนี่นี่หยุดเดี๋ยวนี้ของฉันไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะคะตายแล้วจะเอาไปไหนนี่ใครเขาอนุญาตให้เข้ามาขนของในหยุด
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
อะไรฮะ
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
นี่ นี่มันเรื่องอะไรกัน
คือว่าคุณก้องภพฝากให้ผมเอาเงินมาให้คุณน้ำหนึ่งนะครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ก็เพิ่งจะรู้หัวใจตัวเองว่ามันขาดเธอไปไม่ไหว ต้องมาเจ็บเจียนตายร้องไห้เสียดายก็แล้วจะไปโทษใคร รักที่เธอให้มาฉันนั่นแหละที่โยนทิ้งไป ที่ทำ